ในเรื่องของการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพโดยอาสาสมัครสาธารณ ต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะสำหรับท่านท่าน ว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมเชิงปฏิบัติการการเตรียมความพร้อม ในการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพ โดยอาสาสมัครสาธารณสุขในวันนี้ กระทรวงสาธารณสุข ได้เร่งดำเนินการตามนโยบายฟื้นฟูและเยียวยา ของประเทศดังนี้ดำเนินการดูแลและฟื้นฟูสุขภาพระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชนที่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค
สลับไปหน้ารัฐมนตรีบ้างก็ได้
โดยทีมสุขภาพเคลื่อนที่และทีมสุขภาพจิต การประชุมเชิง
เจ้าหน้าที่ กระทรวง ในส่วนภูมิภาค และ พี่น้องชาวอสมที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม เชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อม ในการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพโดย
มันมืด
อาสาสมัครสาธารณสุขในวันนี้
กลับไปของพี่เปี๊ยกก่อนด้วย
ดีใจที่เห็นพวกเรา มากันพร้อมเพรียงนะครับ เพราะว่า ถือว่า กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงหนึ่งที่มีศักยภาพสูง
สุดแล้วสว่างสุดแล้ว
การบริหารจัดการอยู่ในระดับที่ถือว่า ดีมากได้ โดยครบถ้วนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องแสดงความชื่นชม ภารกิจของพวกเรา ในวันนี้ก็คือการที่จะต้องมาร่วมกัน ประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพ
เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบชุมนุมทางการเมืองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ความจริงสถานการณ์นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม ไปจนกระทั่งถึงราววันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคมที่เหตุการณ์ ผู้ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ผู้บาดเจ็บมีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ราย มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเก้า ราย บทบาทของกระทรวงสาธารณสุขในช่วงระยะเวลาเริ่มต้นผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยเริ่มต้นจากการตั้งศูนย์ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติขึ้นมา มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน มีท่านปลัดกระทรวง ท่านรองปลัด อธิบดีที่เกี่ยวข้อง แต่พอมาสำรวจถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์ คือในครั้งที่แปด ช่วงหลังการชุมนุมใหม่ๆ พบว่าตัวเลขอารมณ์รุนแรงทางการเมืองลดลงจาก สามสิบเอ็ดจุดสองสาม เหลือร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ และที่ดีขึ้นล่าสุด เมื่อสัปดาห์ ที่ผ่านมาในช่วงยี่เหลือ ยี่สิบสี่จุดห้าสาม แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวเลขมันจะต้องลดลงไปตามเกณฑ์นี้เสมอไป เป็นภารกิจของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันครับ ทำอย่างไรให้ตัวเลข ยี่สิบสี่ จุด
แทนจังหวัดตัวแทนทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรระดับจังหวัดกับอำเภอด้วย ซึ่งในวิทยากรระดับจังหวัดกับอำเภอเนี่ยก็ทำหน้าที่ไปพัฒนาทีมวิทยากรในระดับของตำบล แล้วก็ดูแลเรื่องการพัฒนาทีมวิทยากรระดับอสมเราต่อไปนะคะ แล้วก็จะร่วมกันในการวิเคราะห์ปัญหาประเด็นปัญหาเรื่องของการเยี่ยมบ้านเมื่อกี้ทางท่านคุณหมอวชิระพูดวชิระพูดแล้วว่า เราจะต้องไปเยี่ยมบ้านในเดือนมิถุนายนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
อธิบดี ท่านผู้บริหาร ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคนะครับและพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ก็มีความยินดีครับที่มีโอกาสได้มา พูดคุยแลกเปลี่ยน การทำงานวันนี้ครับโดยเฉพาะได้พบกับพี่น้องอสมหลายจังหวัด ต่างๆควรจะเป็นอย่างไรอันนี้ มันคงจะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับท่านก็ไปวิเคราะห์ว่า ที่ไหนหนักเบาอย่างไร จริงแล้วต้องการสร้างกระแสเข้าไปในหมู่บ้านมันตื่นตัว ไปไม่กี่คนก็ ก็เท่านั้นแต่ถ้ามีหน่วยออกไป หกเจ็ดคนเนี่ยก็กระแสประชาชนก็ตอบรับแล้วก็มีการตื่นตัวในการดูแลสุขภาพประชาชนก็ได้รับ ทราบปัจจัย เสี่ยงในพฤติกรรมสุขภาพตนเอง และได้รับการให้คำแนะนำอย่างเหมาะสม และชุมชนก็เอามาแก้ปัญหาและมีการเอาข้อมูลมาเชื่อมโยงในการดูแลชุมชนด้วยนะครับ ปัญหาเรื่องดูแลสุขภาพประชาชน การคัดกรองผมก็เชื่อว่าที่ผ่านมาก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เราขาด เจ้าหน้าที่คงเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่จะไปวัดความดันตรวจสุขภาพคัดกรองได้ ตัวเลขที่เราได้มาเยอะๆอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้นะครับ ถ้าเราจะทำอย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องจัดคนลงไปนะครับ เราขาดคนขาดครุภัณฑ์ ขาดงบประมาณ แต่ถ้าจะให้ทุกตำบลทำหน่วยนี้มันก็สิ้นเปลืองเกินไป เพราะฉะนั้น น่าจะมีหน่วยที่ จัดการสักอำเภอละหน่วยก็น่าจะพอนะครับ ไปตรวจสุขภาพ มีการจัดครุภัณฑ์ที่เหมาะสม มีการจัดสนับสนุนงบประมาณที่เพียงพอ ครับ อันนี้ก็เป็น แนวคิดนะครับ รถอาจต้องมีรถสักคันหนึ่งนะแล้วแต่ท่านจะเอาที่ไหนอย่างไรนะครับ จะซื้อใหม่หรือจะของเก่าก็ได้ รถเก่าเราก็มีสักคันใหม่ อาจจะใช้ได้อยู่นะฮะ คันเก่าๆที่เคยได้หลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ต้องเตรียมการจะตรวจอะไรบ้าง แทนที่เราจะตรวจแค่เบาหวานความดันแล้วก็ถือโอกาสตรวจทุกอย่างที่มันหามูลค่าเพิ่มได้ ตรวจวัดสายตาก็ได้ ตรวจ บี เอ็ม ไอ ตรวจ อุจจาระก็ได้นะฮะ ถ้า ถ้า จะมีพยาบาลวิชาชีพสักสองคน พนักงานตรวจสุขภาพสักสามคน มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่คอยประสานงาน และมีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล สักหนึ่งคน มีคนขับรถ มีอสมสำคัญมาก อสมนี่จะต้องเป็นผู้
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดแล้ว หนึ่งกรกฎาคมเปิด นะ อยากเที่ยวลาวไหม ว่ากันไปถ่ายนะ ไปก่อน
เดิมจะไปวันที่สิบจะมาเลื่อนเป็นวันที่สิบ
ตัดไหม
หรือว่า
หรือว่า
เป็นโทรศัพท์ไม่ได้นะ ก็คือ ก็คือ
น่าจะ น่าจะเป็นแบบที่ยังไงรองรับจากจะเป็น Challenger ของ
เบรกนะคะเบรกมาจากด้านนอกห้องประชุม นะคะ ท่านที่ยังไม่ได้